สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บนสกายวอล์ก บริเวณหัวมุมแยกศาลาแดง สกายวอล์กนี้ก็เป็นจุดเชื่อมนะครับ เปลี่ยนขบวนรถไฟฟ้าระหว่าง สถานีสีลมของรถไฟฟ้า MRT และสถานีศาลาแดงของรถไฟฟ้า BTS คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูโครงการก่อสร้าง ขนาดใหญ่อีกโครงการหนึ่งที่อยู่บริเวณหัวมุมแยกศาลาแดง นั่นก็คือ โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ซึ่งทางโรงแรมดุสิตธานี ก็ได้เปิดบริการอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ไปแล้ว 1 โครงการ ก็ยังเหลือศูนย์การค้าและสำนักงานนะครับ ที่จะเปิดตามมา ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูความคืบหน้าการก่อสร้างศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์ค ซึ่งก็จะมีห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านอาหารที่ตั้งอยู่หัวมุมแยกศาลาแดง ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ มีพื้นที่จำนวน 23 ไร่ 2 งาน กับอีก 2.72 ตารางวา ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมถนนพระรามที่ 4 ตัดถนนสีลม หรือที่เราเรียกกันว่าแยกศาลาแดง ก็จะอยู่ตรงข้ามกับสวนลุมพินี ฝั่งพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพื้นที่แขวงสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด บริหารงานโดยบริษัทวิมานสุริยาจำกัด ภายใต้การร่วมทุนของบริษัทดุสิตธานีจำกัด และกลุ่มเซ็นทรัล รองรับกลุ่มลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คก็มีพื้นที่รวมนะครับ 440,000 ตารางเมตร แบ่งออกเป็น 4 ส่วนได้แก่ 1. โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ โฉมใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ก่อสร้างเสร็จ และเปิดให้บริการอยู่ ก็เป็นอาคารโรงแรมทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของโครงการ สร้างขึ้นทดแทนอาคารโรงแรมดุสิตธานีเดิม ออกแบบในโทนสีทอง และนำสถาปัตยกรรมของอาคารเดิมมาปรับใช้ทั้งหมด อาคารโรงแรมก็มีความสูงที่ 39 ชั้น ประกอบด้วยห้องพักจำนวน 257 ห้อง รับวิวสวนลุมพินี รวมถึงห้องจัดเลี้ยงนภาลัยแกรนด์บอลรูมที่เปิดมุมมองสวนลุมพินีแบบพาโนรามาความจุ 950 คน มีห้องอาหารพาวิเลียน ที่ให้บริการอาหารไทยและเอเชีย และสไปรูฟท็อปบาร์พร้อมจุดชมทัศนียภาพบริเวณชั้นบนสุด ซึ่งโครงการได้นำยอดแหลมไม้สักทองจากอาคารเดิมมาใช้ด้วย ขณะนี้ก็เปิดเป็นส่วนแรกของโครงการ ก็ยังเปิดอย่างไม่เป็นทางการนะครับสำหรับโรงแรมดุสิตธานีนะ โดยได้เปิดไปเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา 2. อาคารสำนักงาน Central Park Offices ก็จะเป็นอาคารทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโครงการที่ความสูง 43 ชั้น พื้นที่รวม 130,000 ตารางเมตร ออกแบบในโทนสีเงินก็จะมีรูฟท็อปบาร์ที่ชั้นบนสุดของอาคาร และให้มุมมองโอบล้อมสวนลุมพินีทั้งหมด กำหนดเปิดให้บริการในไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 3. ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คก็เป็นอาคารส่วนฐานของโครงการที่ความสูง 8 ชั้น เหนือพื้นดินอีก 6 ชั้น และชั้นใต้ดินก็จะมีอีก 2 ชั้น พื้นที่รวมทั้งหมดนะครับ 130,000 ตารางเมตร ประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ และสวนสาธารณะพร้อมลานกีฬากลางแจ้ง ชั้นใต้ดินก็จะเชื่อมกับโถงออกบัตรโดยสารของสถานีสีลม รถไฟฟ้า MRT โดยจะไปเชื่อมต่อกับทางเดินลอยฟ้าของรถไฟฟ้า BTS สถานีศาลาแดง กำหนดให้บริการในส่วนศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ก็คือไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 4. อาคารที่พักอาศัย The Residences and Dusit Central Park ก็เป็นอาคารทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของโครงการที่ความสูงก็สูงที่สุดเลยนะครับ 69 ชั้น พื้นที่ขนาด 50,500 ตารางเมตร ออกแบบในโทนสีนาค ประกอบด้วยที่พักอาศัย 2 รูปแบบได้แก่ดุสิต Residences จำนวน 160 ยูนิต และดุสิตพาร์คไซด์จำนวน 246 ยูนิต โดยทุกห้องพักนะครับให้มุมมองโอบล้อมสวนลุมพินีและแม่น้ำเจ้าพระยา อาคารดังกล่าวกำหนดเปิดใช้งานเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ ของโครงการก็คือในปี 2569 โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ตอนนี้ที่มีก่อสร้างเสร็จ และได้เปิดนะครับอย่างไม่เป็นทางการก็คือในส่วนของโรงแรมดุสิตธานี แล้วก็ในส่วนของสำนักงาน ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่ โดยสำนักงานนะครับ ก็จะเปิดในปี 2568 และในศูนย์การค้าก็จะเปิดในปีเดียวกันนะครับ 2568 เช่นกัน แต่ว่าในส่วนของอาคารที่พักอาศัยที่มีความสูงมากที่สุดนะ 69 ชั้นนะครับ ที่พักอาศัยก็จะไปเปิดหลังสุดเลย ก็คือในช่วงปี 2569 สำหรับศูนย์การค้านะครับ คงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่หลายท่านให้ความสนใจ เนื่องจากเข้าไปพักผ่อนนะครับ ไปเที่ยวชมและเลือกซื้อสินค้าได้ ก็จะมีกำหนดเปิดในปีหน้านะครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์ค คลิปนี้ก็นำความคืบหน้ามาฝากกัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ